ค่ะยายนั่งเรือด่วนเจ้าพระยาเด้อค่ะตอนนี้ กำลังสิไปธุระเมืองนนท์เนาะค่ะเนาะ ก็เลยเก็บภาพสวยๆมาฝากพี่ๆเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองครึ่งเนาะค่ะเนาะใกล้ๆสิบ่ายสามล่ะ แดดก็ยังดีอยู่เนาะค่ะ ค่ะ พอดียายสิไปธุระ เมืองนนท์เนาะค่ะเนาะยายก็สะดวกทางเรือค่ะ ยายก็ลง เรือมาเนาะค่ะ ค่ะพี่ๆมาชมสองฝากฝั่งเจ้าพระยานำกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เรือ ลากจูงขนส่งสินค้าเนาะค่ะ โอ้ลำนิดเดียวมันก็สามารถลากได้ ตั้งสามสี่เนาะค่ะเนาะสี่ลำเรือโป๊ะเนาะค่ะ นั่นล่ะจ้ะ แข็งแรงมากเนาะค่ะเนาะ ใช้บริการทางเรือก็ดีอย่างค่ะ สะดวกสบาย ค่ะเดี๋ยวนี้ทางรถก็สิติดเนาะค่ะ เพิ่นขุดทำถนนหนทาง รถไฟฟ้าใต้ดินแหน่บนดินแหน่เนาะค่ะเนาะรถก็สิติด ค่ะ ด้านหน้ายายนั่นก็เป็นสะพานสาทรเนาะค่ะเนาะ ค่ะ โอ้มีรถไฟฟ้านำเนาะค่ะ รถไฟฟ้ากำลังเคลื่อนตัว นู่นน่ะค่ะ ข้ามสะพานพระเจ้าตากสินเนาะค่ะเนาะ เนี่ยจ้ะ ข้ามฝั่งไปทาง อีกด้านหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ยายก็ความจำเสื่อมเนาะค่ะ <laughs> สิบอกกับนึกบ่ออกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สะพานสาทรหรือสะพานพระเจ้าตากสิน ค่ะ สองฝากฝั่งก็สิมีแต่โรงแรมเนาะค่ะเนาะ โรงแรมหรูๆยายนั่ง อยู่ด้าน ซ้ายมือเนาะค่ะ นั่นจ้ะอีกขบวนหนึ่งก็สวนมาเนาะค่ะเนาะ ตึกรามบ้านช่องก็สวยงามเนาะค่ะ เนี่ยค่ะเรือก็ จอดเรียงรายเนาะค่ะเนาะอันนี้เพิ่นก็ ค่ะนำลูกค้าไปส่งตามร้านอาหารตามโรงแรมเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นเรือส่วนตัวของ โรงแรมเพิ่นหรือร้านอาหารเนาะค่ะเนาะ อันนี้ค่ะ ก็พา อ่านักท่องเที่ยวลอยลำเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินเนาะเนี่ยค่ะ อ่าลูกค้าเพิ่นต้องการชมสองฟากฝั่งเจ้าพระยาเนี่ยค่ะ เรือก็สิพาลอยลำชมเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะที่รถไฟฟ้าอยู่ด้านบนจั่งหั้นเนาะค่ะเนาะ สะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินเนาะค่ะ โอ้ผู้โดยสาร เยอะมากเลยนะคิดว่าเต็มแน่ค่ะเฉพาะท่าเรือสาทรเนี่ยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายเอ่อถือโอกาสเก็บภาพ งามๆของแม่น้ำเจ้าพระยามาฝากเด้อค่ะเด้อ ค่ะ คลิปหนึ่งหันยายก็ถ่ายอยู่บนสะพานกรุงเทพโอ้แรงกระแทก เรียกอ่ายายก็ลงคลิปถ่ายอยู่บนสะพานกรุงเทพเนาะค่ะเนาะคลิปหนึ่งมาฝากนี่ค่ะที่นั่งก็บรรจุได้ เป็นร้อยๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะผู้โดยสารก็ ลงมาแล้วเนาะค่ะ แต่ยายก็สิบ่ไปถ่ายเพิ่นเนาะค่ะ ค่ะสิอาจจะสิขอถ่ายด้านหลังเนาะค่ะเนาะ อืมจ้ะ เพราะว่าการเดินทางทางเรือก็สะดวกสบายเนาะค่ะเนาะ รถบ่ติด เอานะจ้ะ เนี่ยค่ะเรือลำนี่ก็ลอยลำอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ ส่วนมากสิเป็นชาวต่างชาติเนาะค่ะ เพิ่นจะมาเช่าเหมาลำค่ะกำลังสิลอด ค่ะสะพานพระเจ้าตากสินเนาะค่ะเนาะ นู่นน่ะจ้ะแถบนี้เรือหลายหลายกวักไขว่กันเนาะค่ะเนาะ ค่ะมีแต่นักท่องเที่ยวนี่ก็ลำหนึ่งเนาะค่ะ ก็มีกระจก ติดแอร์เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ สะดวกสบายกับ นักท่องเที่ยวเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ ช่วงนี้เรือก็สิหนาแน่นแหน่เนาะค่ะเนาะสวนไปสวนมากันเนาะค่ะ นู่นน่ะจ้ะ คนนักท่องเที่ยวก็เข้ามาเที่ยว เมืองไทยเราหลายล่ะเนาะค่ะ ถ้าไปตามวัด อ่า ใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะวัดพระแก้ววัดอรุณ จั่งซี้เนาะค่ะ ก็จะเห็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมากมายเนาะค่ะเนาะ จีนญี่ปุ่นเนาะค่ะเนาะ ชาวจีนจะเยอะเยอะเนาะค่ะช่วงนี้ก็มีชาวญี่ปุ่นแล้วก็ชาว อ่ายุโรปเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเรือ ค่ะ มันก็ใกล้สิ บ่ายสามโมงแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตกเย็นมันก็สิมีเรือ ติดไฟระยิบระยับพากินอาหารเนาะค่ะเนาะ เที่ยวแรกรู้สึกสิเป็นห้าโมงเย็นเนาะค่ะเนาะ ออกจากท่าเรือเอเชียทิกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็หลายๆจุดนั่นล่ะค่ะ ตามที่ยาย เคยนั่งก็สินั่งท่าเอเชียทิกเนาะค่ะ เพราะหลานๆเพิ่นเคยพามานั่งเนาะค่ะนู่นล่ะจ้ะตึกแต่ละตึกเนาะค่ะเนาะนี่จ้ะอยู่ริมฝั่งเจ้าพระยาเฮานี่ล่ะจ้ะ มีแต่ตึกสูงๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่จ้ะเรือสวนกันไปมาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เต็มไปเลยค่ะ ค่ะผู้เพิ่นถ่ายรูปกันนักท่องเที่ยวก็ถ่ายรูปกันเนาะค่ะเนาะบ่แม่นแต่ยายดอกถ่ายโอ้ เรือจอดฝั่งแต่ละเที่ยเนาะค่ะนั่นล่ะจ้ะ หลายลำกวักไขว่เนาะค่ะเนาะ ค่ะมุมของตึก ค่ะ ฝั่งนู้นก็เป็นห้างดังเนาะค่ะเนาะ ห้างดังเปิดบ่กี่ปีนี่ล่ะจ้ะ แต่ยายก็บ่ได้ไปเดินดอกเนาะค่ะ ยายก็จำชื่อบ่ได้เดี๋ยวไปใกล้ๆก่อนเนาะค่ะก็สิเห็นชื่อห้างนี่ ค่ะ ค่ะนักท่องเที่ยว ค่ะ ต่างชาติก็เต็มอยู่ในเรือลำนี้ล่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะเพิ่นก็ชี้ อ่าแนะนำกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ห้างนี้นักท่องเที่ยวหลายหลายเด้อค่ะ แต่ยายก็ เคยขึ้นไปครั้งหนึ่งเนาะค่ะตอนมันเปิดใหม่ๆ น้องสาวพามาเนาะค่ะ ก็อยู่ริมฝั่งเจ้าพระยานี่ล่ะจ้ะ ไปใกล้ๆก็สิเห็นชื่อ ห้างเพิ่นเนาะค่ะ เป็นภาษาอังกฤษยายก็อ่านบ่เป็นดอก <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ นี่ล่ะจ้ะ ยายก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้เด้อค่ะ ฝาก กดแชร์กดไลค์กดเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ นี่ค่ะก็มีนักท่องเที่ยวเตรียมขึ้นแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะ ห้างดังเพิ่นเนาะค่ะ เป็นภาษาอังกฤษเนาะค่ะเนาะนี่จ้ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน กดแชร์ กดไลค์ให้ยายลีแหน่เด้อค่ะเด้อขอบพระคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ